สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นนึ่งปลาจ้า มื้อนี้ ปลากับตะเพียนจ้า ก่อนสิไปรับชมอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดเป็นตัวติดตามให้กำลังใจช่องครัวน้องเนยนำเด้อจ้า จ้า แม่ยิดแผ่เรียบร้อยจ้า ปาดหลังเรียบร้อย เดี๋ยวก็มาหมักจ้า บัดทีนี้
แม่เอียบหมักไว้แล้ว
หมักเอามาแม่
จ้า
ใส่แน่นี่แม่
ปลาซื้อมา ใส่เกลือ ใส่รสดี แล้วก็ผงชูรสจ้า แล้วก็มีตะไคร้ให้มัน
ไข่ไหม หอม ไข่ปลานี่แม่ นี่จ้า
ปลาตลาด
แม่เอาผักฮองแล้วก็เอาปลาใส่เลยจ้า ปลาตัวเดียวแบบมื้อนี้ตัวใหญ่เนาะ
ปลาตัวเดียว
แม่ซื้อมาบ่นี่
ซื้อมาจ้ะ
ตัวจักบาทนี่แม่
50 บาท
โอ้ 50
แพง บาท ปลาปีนี้
จ้า ต่อไปก็เอาปีลงจ้า ตัวด้วยผักจ้า นี่เป็นผักกาดดอกจ้า
โฟกัสผัก
แล้วก็มีเป็นใบต้นผงชูรสจ้า ยอดมัน
อ่อนๆ มันแล้ว
ยอดมะรุมจ้านี่
กินผักเฮา โฟกัสผัก
ค่ะ เมนูง่ายๆ จ้ามื้อนี้
เฮ็ดแจ่วบองแซ่บๆ กินกับ
เอาไปนึ่งเลยแม่ที่
แม่น
จ้า นี่จ้า เตรียมน้ำหม้อนึ่งไว้ ก็เอามันตั้งนะจ้า ตั้งนึ่ง สิเน้นตอนกินด้วยแม่ เมนูแม่เนาะ สิเน้นตอนกิน
มันหนาว
อุ้ย หมาน้อย มีเสียงมีไหน โอ้ย มันฮ้อนเนาะ โอ้ย มันหนาว
ดำทมิฬนั่นแหล้ว
ดำขมิ้นเนาะ
อันหมู่มันมีคนมาขอไปเลี้ยงได้จ้า มื้อเช้านี้
มีตัวเดียวจ้า ดำ
จ่งไว้ตัวเดียว
ดำขมิ้น
หมาเก้าตัวเนาะ
อุ้ย น่ารัก
ตัวหนึ่งอันหมู่ทับมัน
นอนเลย มันหนาว มันนอนใกล้ไฟ
มีคนมาขอไปสาม แล้วก็อีกมื้อนี้เขาเจ้าไปเฝ้าสวนยางว่าซั่น ก็เลยเอาให้ อยากได้จักห้าตัว โอ้ ตัวนี้ขอไว้เด้อว่ะ
จ้ะ อันนี้ก็รอให้มันสุกจ้า บัดที่นี่ จ้า ตอนนี้ก็สุกไปนที่เรียบร้อยจ้า หูแม่ ฮ้อนเลยนะ จ้า โอ้ ผักเพิ่นแม่
คือสิบ่เหนียวเหนือบดอกติ ไปเฮาไปถอกกันเลย
จ้า จ้า
สิปีนขึ้น
โอ้ มาเย็ด คือหลายแท้แม่ ทั้งผักทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ แบบตัวมันใหญ่เนาะแม่
ผักบ่หลาย
แม่ทั้งผักทั้งปลา ปลามันตัวใหญ่ว่าบ่
อ่ะ ตัวใหญ่นั่นแหละ
โอ้ แจ่วตำเรียบร้อย มีแม่ มีหยังแน่ แม่น แจ่วส่วนผสม
ก็เฮ็ดคือแจ่วบองอะจ้า แต่บ่ได้สับปลาแดก
บ่ได้สับไปซื่อ
โอ้โห
ป๊าด ไข่หน่อย
ชมดูสิมันเปื่อยบ่ <laughs> โอ้ย พอดีเลย
พอดี อีหลี พอดีอีหลี
พอดีเลยค่ะ
จ้า มันก็สิ
หอม
ถ้าเห็นตอนกินนะจ้า
เนาะ สวัสดีจ้าจ้า มากินนึ่งปลานำกันเด้อ บาดที่นึ่งปลา มีไข่แล้วเนาะ ยามนี่เนาะก็นะ
จ้ะ
โอ้ เปื่อยแล้ว
โอ้ กินไข่โชว์กับเมียอีก เอาฟางก็ได้ๆ
แซ่บ
อู้ หอมแท้เมีย หอมตะไคร้เนาะกับนั่น
ขนาดบ่ได้ใส่ผักอีตู่เด้
จานใส่เศษก็มีจ้ะ อีแม่เพิ่นเอาไว้ข้าง
ๆ ฟัง จ้ำแจ่วแล้วกินเบิ่ง
โอ้ ลองฟัง ลุยใส่ไข่เลย
ดีเว้ยจ้ะ
บู๊ หน้าแม่คือขาวเพิ่นพูดแล้วมื้อนี้
<laughs>
ใสพร้อม หรือว่าแป้งเอาแม่
แป้ง แป้งล้วน
ๆ ฟัง หยังเนาะบัดทีนี้ เห็นแล้วกิน
หนังทอง โอ้ย หมาน้อย
หมาน้อย
เหลือบ่หลาย
นะ เอิ้นแล่นมาปุ๊บโลด
มันขังอยู่เลยจ้ะ มันตัวใหญ่ เบิ่งดูหน่อย
บ่เห็นปานใด เห็นแต่หางกับหัว ฮู้ จ้ะ
อยู่ไหนลูก กินข้าวอยู่
ฟัง
ตั้งใจกินข้าวก่อนลูก ตั้งใจกินข้าวก่อนเร็ว
แซ่บบ่ฟัง
นะ กินข้าวมึง
กินใส่โซ่เลยฟังเลย ใส่กล่องแล้ว
นี่เนยมากินน้ำก่อนเลย ฮ้อน
แม่อย่าว่ามาเห็นมีกินมาสั่นแม่ เดี๋ยว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ้า ในกะอ่านในคอมเมนต์จ้า กะตอบทุกคอมเมนต์จ้า
หวาน
ผักกาดดอกแล้วแม่
แม่ปลูกเองอยู่ มีไข่ผมไหมฟัง ฟังกินไข่มันลูก กินปีพร้อม
น้องฟางหิวน้ำจ้า เลยยื่นน้ำให้ย่านี่จ้า มื้อนี้ก็คือเก่าจ้า น้องเนยจับกล้องให้พี่นางกินกับน้องฟาง แซ่บอยู่เนาะแม่ ยังแซ่บสุด แจ่วกับปลา
โอ้ เป็นปลาเนาะ
บุ้ย
ปีงาม
ต้นยอดผงชูรสจ้ะนี่ แม่เจ้าเอิ้นหยังก็แม่ อีแม่อีกอันหนึ่งนะ เจ้าเอิ้นหยังก็
ผักคะน้าอีหยังเนาะ
ประเทศอื่นเจ้าเอิ้นว่ามีแม่
ผักคะน้าเม็กซิโกบ่ อีหยังวะ
บุ้ย <laughs> ชื่อเพิ่นคือมาล่ะแน่
เอิ้นแต่ผักคะน้า อันแม่ก็เอิ้นแต่ผักผงชูรส
ต้นผงชูรส ยอดผงชูรส
มันหวานนะจ๊ะ
แม่ได้เสียงยาวงามใช่ไหม
จะทักมาให้
ตอนแรกทักมาให้หลาจ้าเลยบ่เอาให้มีดเลย มีใส่คือก่อนหลาจ้า
ไปเฮ็ดงานบริษัทเขาแจกมาจ้าบ้านตัวใหญ่เพิ่นเลยให้แม่นุ่งเข้าทางเลยพอดีหนาวแต่โดนๆ
ฟังอย่างฟังหัวใจเลยว่าเสียนยาวช่วงนี้สังเกตก็มีคนใส่เสียนยาวจ้ามันเป็นเขาหนาหนาวเต็มตัวเลยบ่มี
แม่น
เฮ้ยยามมื้อคืนนี่นอนสั่นสะบั้นละจ้า กินฟางกินได้ดี
ฮ้อน
จ้าหมาหน่อยก็อยู่ข้างหลังจ้ากระดิกกระดิกอยู่กระดิกหางจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เน้นกินจ้าเพราะว่าเฮ็ดง่ายๆจ้าตอนหนึ่งปลาเย็บๆหนึ่งใส่ผักจ้าแล้วก็ตำแก้วใส่ก็ได้ละจ้าแม่กินแค่คำสองคำมาอีกฟาดฟาดกินเกี๊ยวเป็นพร้อม
มักคือผู้ใหญ่นี่ยังวะ
โอ้ยฟางก็ใหญ่แล้วเนาะ แม่มาคำสุดท้ายใส่หยังดี ใส่ผัก
นั่นน่ะเห็นหย่อนมาลุ่มอยู่เลย
นี่มันอยู่เกลึกมันอยู่
โอ้ฮ้อนโอ้โหฮ้อนเกิน
กล้องสั่นแนงนี่ก็ขอโทษขออภัยจ้ะเพราะว่าน้องได้ใส่มือจับจ้ะอย่าว่ากันเด้อจ้ะ <laughs> มายินมาคำสุดท้ายเลยบัดนี้
เดี๋ยว
เยี่ยวบ่มันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้าทางนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าหวังว่าทุกคนสิมักจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ลำลำด้วยนะจ้าเด้อฝากแข็งแรงปีใหม่